ค่ะ
โยมต้องฟังให้เข้าใจ กรวดน้ำนะ นี่สารพิธี ซ้าย จับล่างมือขวาจับบนนี่คนไทยชาวพุทธกรวดน้ำไม่เป็นเอามือไปอุดทำไม แล้วแถมเอามือรองกันไปแถวหมด เอานี้ไปจี้
ไปต่อกัน
หลังกัน ไม่ได้มันไม่สวยได้แต่มันไม่สวย
อ๋อไม่ได้ อ๋อค่ะ
ก็เราไม่ต้องไปจี้เรามานมมือจะสวยกว่า
อ๋อ
กรวดน้ำนี่คือน้ำใจ เทเลยอุทกวาลีเหนือปัตตภีดลเตจนาทำบุญเทเอาไปเลย อ้าวตรงนี้ขอฝากไปด้วย
แล้วที่บอกว่าต้องยะถา
ยะถาให้ผีสัพพีให้คน
นั่นสิคะพอยะถานี่ก็เริ่มรินน้ำใช่ไหมคะ
เท องค์ที่สอง้
แล วต้องแบบรินให้พอด
ก็ค่อยๆเลียนไป
ี ค่ะ
เลียนให้หมดก็ยังได้
จนกระทั่งถึงคำพระกล่าวว่า
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นตรงอายุวโนสุขังพลังหรอกเพราะอะไรรู้ไหม
อ๋อ น้ำหมดก่อน
ยะถาเนี่ย ให้ผี
อ๋อ
สัพพีให้คน
อ๋อ
บางทีสัพพีเนี่ยยังจะไปลีนน้ำแล้วก็เอามือมาลองกันไปแถวเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายอันนี้เป็นหลักแต่โดยวิธีปฏิบัติแล้วเพียงแต่นึกในใจก็ใช้ได้ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญนี้ให้แก่ใคร และสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยทั่วไปจะเป็นเทพเจ้าเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้ามีเวรมีกรรมต่อกันก็แผ่ด้วยการอโหสิกรรมไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน
อ๋อ
ชนะกันอย่าไปจองเวรกรรมมาต่อไปก็แผ่ได้
ค่ะ Luangpor คะเขาเอาที่กรวดน้ำมา ให้ Luangpor ทำให้ดู วิธีที่ถูกต้อง
เวลาพระยะถา เนี่ยมือซ้ายจับนี่ มือขวาจับนี่ให้มันสวยงามหน่อยนะ เนี่ยเทไปอย่างเงี้ย เนี่ยเทไปอย่างเงี้ยแล้วเอามือไปอุดทำไม อุดทำไม
บางคนไม่ได้อุ่นนะแต่บางคนแบบแค่แบบให้น้ำไหลลดมือ
แล้วเนี่ยไหลไปอย่างเงี้ยแล้วทีนี้มือมาลองกันพอเสร็จแล้วเอาไปกินกันระวังไปโรคเออา
<laughs>
อะไรกันเนี่ยเทไปเลยเนี่ย
ค่ะ
พอพระองค์ที่สองสัพพีใช่ไหม
ค่ะ พอเริ่มสัพพีปุ๊บก็เทน้ำให้หมดเพราะว่าสัพพีเป็นของมนุษย์
เทหมดเลย
เป็นของคนที่ยังอยู่
สัพ ยะถาให้ผีสัพพีให้พรคน
สัพพีให้คน
พอสัพพีละเทละเทละแล้วจับกันเป็นแถวเลยเอามือแหย่กันด้วยเอามือแหย่กันด้วยหน้าเกลียดพิลึกถ้าอัดเทปเมื่ออัดอะไรจะอะไรออกไปออกทีวีอายต่างประเทศเขาฝรั่งเขายังแผ่ได้ กรวดน้ำเป็นนะ ดูในหลวงให้ไหมพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
เวลาใครจะไปนอกเทเลย เทเลยมีเอานิ้วอุดไหมเอาพระหัตถ์อุดไหม
ไม่
ไม่มีเลยเทเลยเทเลยเทเลย อย่างนั้นสิ
ค่ะอันนี้ก็คงจะเป็นคำถามสุดท้ายนะคะ Luangpor สำหรับวันนี้นะคะ ได้ยินคนเขาพูดกันมามากว่า ก่อนที่คนเราจะตายนี่นะคะอารมณ์เนี่ยอารมณ์วูบสุด